สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ร้าน ต.เจริญการยางค่ะ จำหน่ายล้อและยางป้ายแดงถอดศูนย์ พี่ๆสนใจเป็น ล้อพร้อมยางรุ่นไหนนะคะ ยางเบอร์อะไรสามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยสอบถามได้เลยนะคะ ตอนนี้จะมาแจ้งสินค้าเข้าใหม่เนาะนะคะ ก็จะมี อีซูล้อ MU-X ขอบ สิบเจ็ด ค่ะ พี่ๆค่ะ ใครรออยู่มีสินค้าเข้าแล้ว เมื่อวานหมด ลูกค้า MU-X ขอบ สิบเจ็ดนะของหมดนะคะ วันนี้มีเข้าแล้ว หนึ่งหรือสองชุดนี่แหละลูกค้าที่เป็นยาง Dunlop นะคะล้อ MU-X ยางติดมาเป็น Dunlop ราคาพร้อมติดตั้งเลยครบชุดครบเซตเลยพี่ไม่ต้องจ่ายเพิ่มแล้ว ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทรวม turn นะลูกค้าขานะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ชุดนี้สัปดาห์ ยี่สิบเอ็ด เลย ยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ มีสินค้าเข้าแล้วนะ ลูกค้ามาได้เลยนะคะ วันนี้มาได้เลยนะ ส่วนล้อไฮแลนเดอร์ยังมียังมีแล้วก็กำลังติดตั้งอยู่ตอนนี้เดี๋ยวหนูพาไปชมนะ ลูกค้าค่ะ พาลูกค้าไปชม กำลังติดตั้งเป็น อีซู ล้อ อีซูไฮแลนเดอร์แม็กลายเดียวกันเลยค่ะ ต่างกันที่ยางที่ติดมาแล้วก็ราคาเนาะนะคะ นี่ของพี่เขาเอ่อใส่ขอบสิบแปดมานะคะ ใส่ขอบสิบแปดมา กลับมาใส่ขอบสิบเจ็ด เหมือนเดิมก็ได้เนาะนะคะ เป็นไฮแลนเดอร์นี่ขอบสิบเจ็ดรุ่นนี้ Blue Power หรือเปล่าลูกค้า ถ้าเป็น ล้อกระบะไฮแลนเดอร์ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะคะ แล้วก็ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย สำหรับยางปียี่สิบสี่ มันจะมีทั้งยางปียี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะลูกค้า ลูกค้าเลือกเปลี่ยนเฉพาะยางก็ได้นะคะ ขอบสิบแปดเนาะ ใส่ขอบสิบแปดมา ตอนนี้มียางนะคะ หลาย choice ขอบสิบแปดนะ ถ้าเป็นยางป้ายแดง goodyear หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย จัดโปรนะคะ เป็นรวม turn แล้วก็ถ้าอยากได้ Bridgestone ยางใหม่เลย ก็อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน Bridgestone ยางป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ลูกค้านะคะ เลือกได้เลย หรือนะคะอ่า choice ที่เป็นทางเลือกเลยก็คือส่วนใหญ่พี่เขาก็จะใส่ขอบสิบเจ็ดกันได้แม็กพร้อมยางด้วยแล้วราคานะคะ ไม่โดดมากเนาะ ราคาจับต้องได้นะคะ ทั้ง ล้อ MU-X ยาง Dunlop หรือจะเป็นกระบะไฮแลนเดอร์ยาง Bridgestone นะ ลูกค้าขาได้แม็กใหม่ด้วย ไปใช้ เปลี่ยนครั้งนี้ก็คือใช้ไปเลยยาวๆนะคะ ในอุปกรณ์ในราคานะคะ ที่เป็นแจ้งราคาผ่านหน้าเพจให้พี่ๆได้ทราบกันก็จะมีฝา ฝาดุมที่เราอัดขึ้นรูปใหม่นะคะ ใช้หลักน็อตเดิมได้เลยเนาะนะคะ ก็จะมีในชุดล้อไม่ต้องซื้อเพิ่มค่ะ แล้วก็จะมีน็อตแท้ศูนย์นะคะ ที่เปลี่ยนให้ มิลลิ่งล้อทั้งสี่ล้อนะคะ นี่เลย พี่จะได้เห็นขั้นตอนการติดตั้งไหนไปดูฝั่งนั้นสิ ยิงน็อตหรือยัง อ้าวอันนี้ใส่ล้อแล้วลูกค้าขา อันนี้ใส่ล้อแล้ว นี่ ฝาที่ทำนะคะก็อิงจากสเปคเดิมเป็นหลักนะแต่ว่าก็จะมีอัดขึ้นรูปใหม่ลูกค้าขานะคะการใช้งานประสิทธิภาพในการใช้งานก็คือยังมีเหมือนเดิมเนาะเบ้าเก็บของเหลวก็ยังอยู่เหมือนเดิมลูกค้าขาค่ะ นี่มีภาพจำลองให้ลูกค้า อ้าวอีลิแกนมาเติมนะคะใครเนาะที่ไม่ทันชุดที่แล้ววันนี้นะคะอีลิแกนเข้าแล้วลูกค้าค่ะ สองหมื่นห้าพัน บาทรวม turn นะมีหนึ่งชุดค่ะมาเมื่อเช้ามาเมื่อเช้ายังไม่ได้อัปเดต หน้าเพจให้ลูกค้าได้ชมเลยนะคะมาได้เลยนะพี่ใครสนใจมีมาแล้วหนึ่งชุดใส่ Highlander ได้นะคะถ้าเกิดเป็นตรงรุ่นก็คือ MU-X เนาะ มิว เซเว่น ใส่ได้ไหมใส่ได้เลยลูกค้ากระบะ Isuzu Highlander ใส่ได้เลยนะคะราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทรวม turn นะก็จะมีขั้นตอนการติดตั้งเหมือนกันค่ะคือถ้าเป็นของที่ร้านก็จะต้อง milling เปลี่ยนฝาดุมนะลูกค้าใส่ Highlander ก็สวยค่ะนะคะใส่ มิว เซเว่น MU-X ก็ได้เนาะดูดีมีสไตล์ตัวนี้ดูเรียบร้อยดูดีค่ะดูสวยขอบสิบแปด สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปดยางปีสองพันยี่สิบสี่นะคะชุดนี้สัปดาห์รู้สึกว่าจะเป็นยี่สิบเอ็ดเนาะยี่สิบเอ็ด เส้นสีหน้ายางนะลูกค้าขานะคะแล้วก็ขอบยี่สิบมีมีครบเลย MU-X ตอนนี้มี อาร์ เอส ค่ะนะคะนี่เลย Ultimate นะคะมี ครบเลยตอนนี้สำหรับล้อ MU-X นะคะ Active ก็มีเนาะมามาเลือกได้เลยนะคะหรือจะมาเลือกเปลี่ยนเฉพาะยางก็ได้ มานะลูกค้าร้านอยู่จังหวัดปทุมธานีค่ะถนนเส้นเลียบคลองเปรมประชากรลูกค้ามาไม่ถูกหาไม่เจอพี่ๆสามารถคลิกนะคะ ทักแชทนะหาแอดมินได้เลยเดี๋ยวส่ง location ให้ลูกค้าขา ฝั่งนี้จะเป็น Highlander ขอบสิบแปดนะคะจะเป็นขอบสิบแปดมีครบเช่นกันลูกค้าหาตัวไหนอยู่แต่จะมีเป็นรุ่นปัจจุบันนะลูกค้าถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้เนาะไอ้เขากว้างก้านวายน้องไม่ได้เก็บไว้เลยไม่มีลูกค้าขาไม่มีแล้วนะคะเพราะว่ารุ่นใหม่ออกมาถ้าเป็นล้อและยางป้ายแดงให้ยึดตามรถรุ่นปีนั้นๆก็คือปีปัจจุบันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะพี่ค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะคุณพี่สมพงษ์นะพี่สมพงษ์นี่เป็น ลูกค้าเนาะกันมายาวนานเนาะพี่เนาะนะคะดีใจนะที่ลูกค้าก็ยังแบบว่า ยังอยู่ยังอยู่ด้วยกันนะคะลูกค้านะเออยังอยู่ด้วยกันก็ขอบคุณมากเลยนะคะก็แวะเวียนมาให้กำลังใจกันนะคะน่ารักมากอ่ะตัวนี้จะเป็นตัว X Series นะคะมีตั้งแต่ตัว Z นะ X Series แซด พี ก็มีมีครบแล้วสำหรับขอบสิบแปดพี่ๆมาได้เลยค่ะนะคะราคาเท่าไหร่ตัวนี้ X Series อ่าหนูจะ มีของรถเก๋ง Altis Sport Altis ไม่มีเลยคุณพี่ เพราะว่าเดี๋ยวหนูแจ้งก่อนว่าล้อ อธิบายให้พี่ๆได้ทราบก่อนถ้าเป็นล้อและยางป้ายแดง Altis เนี่ย แล้วคัมรี่ก็หายาก Altis เนี่ยคือแทบจะไม่มีมาเลยเพราะว่าไปตรงกับ กลุ่มคนใช้งานกลุ่มคนใช้รถอะพี่ๆนะคะ Altis ส่วนใหญ่ก็คือเป็นรถ ใช้ ใช้งานจริงๆก็คือแท็กซี่นะคะแน่นอนว่าไม่มีคนถอดถอดเปลี่ยนใส่ล้อแต่งล้ออะไรแบบนี้ก็เลยไม่มีล้อและยางป้ายแดงรองรับยางป้ายแดงก็ไม่มีลูกค้าค่ะนะคะยางป้ายแดงก็ไม่มีก็จะมีเป็นยางใหม่เนาะพี่ลองแจ้งเบอร์ยางมาถ้าเกิดว่ามันมีเดี๋ยวหนูแจ้งราคาให้แต่เป็นยางใหม่นะพี่นะถ้าเป็นล้อและยางป้ายแดงแทบจะไม่มีมาเลยปีนี้ยังไม่มีสักชุดเลยพี่เอาติดเนาะนะคะมันไปตรงไปชนกับกลุ่มคนใช้งานค่ะนะคะมีแต่ของสวยๆพี่ชานรงค์เนี่ยเมื่อไหร่จะมาเปลี่ยน นะคะ หน้าหนาวมีโป๊ผ้าห่มมีลูกค้าแล้วปีนี้นะจะไปซื้อส้มโอพี่ส้มโอมันแรงค่ะนะคะ <laughs> ปกติเข้าพรรษาจะมาแจกส้มโอเนาะพี่ๆใครตั้งแต่ลูกค้าเนาะ ลูกค้ามานะคะกะว่าเข้าพรรษาเนี่ยต้องมาเจอกันที่ร้านถึงรอบเปลี่ยนยางสี่ปีไม่ไม่สี่ปีก็สามปีนะพี่นะก็จะมาที่ร้านค่ะเพราะว่าจะแจกส้มโอตอนเข้าพรรษาหรือออกพรรษาเนี่ยทุกปีทีนี้ปีนี้มาแรงลูกค้าส้มโอไม่มี <laughs> ส้มโอไม่อร่อยก็เลยไม่อยากเอามาให้พี่ๆเนาะปกติส้มโอที่เอามาให้นะคืออร่อยมากลูกค้าค่ะนะคะเป็นชอบกินเนาะชอบกินก็เลยแบบว่าเอามาให้แจกให้พี่ๆแบบว่าเออคันคันละสองลูกเนาะลูกค้า ลูกใหญ่มากค่ะโตกว่ามะนาวนิดนึง <laughs> Honda City มีค่ะลูกใหญ่มากแต่ใหญ่กว่ามะนาวนิดนึงพี่ ไม่ลูกค้าอร่อยนะคะอืม อร่อยมากแต่ว่ามันแล้งปีนี้เลยไม่มีนะตัวนี้ X Series เอามาต่อ X Series กันต่อเนาะนะคะปีหน้าค่อยว่ากันใหม่นะคะ X Series อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะคะรวมเทิร์นก็จะมีปลายปียี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนาะลูกค้ายี่สิบสี่ก็อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ประมาณนี้ลูกค้าขายยางก็คือรับประกันให้เท่ากันเหมือนเดิมสองปีลูกค้าเลือกได้เลยเนาะนะจะเอาปลายปียี่สิบสามน้องก็รับประกันเหมือนเดิมก็ประหยัดไปแบบนี้นะคะลูกค้าสะดวกแบบไหนแจ้งได้เลยลูกค้าค่ะตัวนี้ตัว Z นะคะตัว Z ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นขอบสิบแปดอ่ะถ้าเกิดว่าพี่อยากได้ยางป้ายแดงขอบสิบแปดน้องก็จะแกะจากตัวนี้ให้ลูกค้าขาปลายปียางปลายปีสองพันยี่สิบสามสมมุติว่าชุดนั้นนะคะ อ่า ยางสี่เส้น หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทใส่ถ่วงให้เรียบร้อยเลยลูกค้าเอาแต่ยางนะ Bridgestone ค่ะนะคะตัวนี้ถ้าเอาเป็นแม็กพร้อมยางยกชุดก็อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน สำหรับปียี่สิบสี่ปลายปียี่สิบสามอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน ลูกค้าราคาทั้งแม็กเลยนะคะเท่ากับว่าลูกค้าได้เปลี่ยนยาง ใหม่สี่เส้นเลยแต่อันนี้ได้แม็กด้วยเนาะลูกค้าก็เลือกได้เลยลูกค้าจะเอาเป็นแม็กพร้อมยางแต่เป็นราคารวมเทิร์นนะและที่สำคัญค่ะ ล้อรุ่นใหม่ แซด แซด พี X Series เนาะ สองพัน เนี่ยค่ะ สองพันยี่สิบสี่ จะไม่ต้องมิลลิ่งแล้วเฉพาะขอบสิบแปดนะคะสามรุ่นที่น้องมานี้ก็คือเปลี่ยนเฉพาะฝาก็สามารถติดตั้งได้แล้วค่ะนะคะอันนี้จะเป็น B Cross ลูกค้าราคาเท่ากันเลยนะคะรุ่นท็อปต่างๆเท่ากันเลย แซด พี เท่ากันค่ะนะคะ อาร์ เอส เท่าไหร่ครับไม่เทิร์น สี่หมื่นสองพัน ค่ะนะคะจริงๆอ่ะทีแรกมาชุดแรกเลยเนาะพี่เนาะ สามหมื่นเก้าพัน ลูกค้าแล้วบอกลูกค้าใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันเอ่ออะไรนะ ยังจำคำพูดตัวเองได้อยู่พี่นะคุณพี่ พันนิกาแป๊บหนึ่งนะซิตี้ลูกค้าเออยังจำคำพูดได้บอกลูกค้าใจเย็นๆนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเดี๋ยวของออกมาเดี๋ยวได้ราคาที่ soft ลงนะคะชุดแรกมาจำได้เลยขาย สามหมื่นเก้าพัน ไม่รวม turn นะคะตอนนี้ลูกค้าขานะคะ สี่หมื่นสองพัน ค่ะราคาไม่รวม turn เนาะเป็นอย่างนั้นไปนะคะ นี่ สี่หมื่นสองพัน มีหนึ่งชุดลูกค้านะคะ Ultimate มีหนึ่งชุดนี่ Elegant ก็มีมานะลูกค้าสวยนะคะสวยสวย ราคาก็สมน้ำสมเนื้อเนาะไปเบิกศูนย์ราคานี้ไม่ได้พี่ๆนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ออกรถใหม่ป้ายแดงนะคะออกรถเป็นตัว Active Elegant หรือ Ultimate มาอยากมาอัปเกรดเป็นล้อรุ่นท็อปล้อ อาร์ เอส ก็ได้ลูกค้าขามาได้เลยมีหนึ่งชุดนะพี่ๆที่ออกรถจองรถอยากจะได้ล้อ อาร์ เอส ก็มีค่ะเอาพวกล้อป้ายแดงก็คือมา turn ก็จะ อะไรนะ เพิ่มเงินตามถ้าเป็นล้อป้ายแดงเนาะก็จะมีราคา โอ้ลูกค้าเอาไปพูดกันหลังบ้านเนาะนะคะตอนนี้คิดไม่ออก <laughs> เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้มีในแผนเออนะคะอันนี้พูดนอกแผนก็เอาไปพูดกันหลังบ้านนะคะเออ ตัวนี้จะเป็นล้อล็อกโคนะคะล้อล็อกโคขอบสิบแปดมีสองชุดแล้วนะเมื่อวานมีชุดเดียวลูกค้าตอนนี้มาสองแล้วค่ะนะคะอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน ตัวนี้ยังไม่รวม turn เอาของเก่าของเดิมหัก turn เป็นโสดได้นะ แต่ว่าล็อกโคมาเนาะลีดเดอร์ไม่มาลูกค้าลีดเดอร์ยังไม่มาลีดเดอร์ลีเจนเดอร์ยังไม่มายังไม่เข้าถ้าเกิดว่าพี่รอยขอบยี่สิบยังไม่มีมานะจ๊ะลีดเดอร์ขอบสิบแปดก็ยังไม่มีมาเนาะมีแต่ล็อกโคค่ะแล้วก็บอกไว้ก่อนเผื่อลูกค้าจะมาแล้วกลัวเสียเวลากลัวเสียเที่ยวนะพี่นะนะคะหรือว่าเผื่อไปหาที่ไหนได้ก่อนลูกค้าก็ลองดูเนาะเพราะว่าไม่อยากให้รอรอ รอพวกและยางป้ายแดงพวกนี้นะคะจะไม่สามารถสั่งบริษัทมาขายได้เนาะพี่ๆต้องรอนะคะรถออกใหม่ป้ายแดงหนึ่งคันต่อล้อหนึ่งชุดลูกค้ากว่าจะได้ของมานะคะ ตัวนี้จะเป็นขอบสิบเจ็ดค่ะขอบสิบเจ็ดเออ ลูกค้ามาพี่ๆนะคะตัวนี้อยู่ สองหมื่นสี่พัน มีทั้งยางคู่ตัว Dunlop แล้วโยโกฮาม่าค่ะขอบสิบเจ็ดตัวนี้นะลูกค้าสามารถใส่กับ Fortune รุ่นเก่าได้ถ้าเกิดว่ารถเราไม่ได้ใหม่มากนะพี่นะนะคะประมาณสิบปีขึ้นเนาะสมมุติว่าเป็น Fortune นะคะอันนี้สมมุติเพราะว่าลูกค้าจะได้เห็นภาพไม่ต้องใส่ขอบสิบแปดค่ะจากเดิมขอบสิบหก สิบเจ็ดนะเปลี่ยนตัวนี้ก็พอประหยัดงบด้วยลูกค้าแล้วใช้งานได้จริงนะคะใช้งานได้ดีจริงก็คือว่ามันเหมาะสมกับการใช้งานนะคะอันนี้แนะนำจากใจจริงๆเลยลูกค้านะคะอ่า อาซิตี้โอเคพี่ๆเดี๋ยวหนูต้องหลบให้ลูกค้ามาทางนี้ก่อนลูกค้าดูอะไรวะลูกค้าดูซิตี้เหรอ ลูกค้าดูอะไรพี่ชิด
ยาง
อ๋อ
ยางรถเก๋ง
โอเคอ่ะลูกค้าไม่ได้มาตรงนี้นะคะหลบลูกค้าก่อนแป๊บหนึ่งเนาะพี่ๆบางทีต้องให้ความเป็นส่วนตัวกับลูกค้านะคะ เดี๋ยวลูกค้าไม่กล้ามาเลือกของนะพี่ City คุณพี่พนิกายังอยู่หรือเปล่า นี่เลย Honda City จะมีตัวนี้ลูกค้ามีแต่ขอบสิบห้าขอบสิบหกหมดลูกค้านะคะ ตัวนี้จะเป็น รุ่นท็อปขอบสิบห้าหนูไม่แน่ใจว่าเป็นตัว วี เอส หรอ วี เอส หรืออะไรนะ อาร์ วี หรือ V กับ อาร์ วี อย่างนี้เหรอลูกค้านะคะ ไม่แน่ใจลูกค้าอยู่ค่ะโอเคพี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นยางคู่ตัว Maxxis นะลูกค้า Honda สองปีหรือสามปีมาแล้วลูกค้าขอบสิบห้ายางจะติดมาเป็น Maxxis นะพี่หนึ่งแปดห้าหกสิบ อาร์ สิบห้าค่ะยางเบอร์นี้เนาะลูกค้าอยากจะได้สลับยางเอาเป็น Dunlop หรือ Bridgestone ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมียางใหม่รองรับอยู่ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะให้สลับนะคะก็ลองทักมาคุยหลังบ้านดูเนาะถ้าเกิดว่าแม็กพร้อมยางชุดนี้ยางคู่ตัวเลย อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะจะเป็นแม็กสี two-tone ลูกค้าปัดเงาสลับสีเทานะคะเป็นสีเทามีเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะสีเทากาไฟเหรอลูกค้านะคะประมาณนั้นแล้วก็จะมีตัวสีเทาสีสีเทาเงินอ่ะ เรียกชื่อเรียกชื่อไม่ถูกลูกค้านะคะลายเดียวกันเลยพี่ๆแต่ราคาต่างกันนะคะสีต่างกันนิดหน่อยลูกค้าอยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเอาของเก่าของเดิมหักเทิร์นไปส่วนได้ยางปีสองพันยี่สิบสี่ค่ะนะคะลูกค้าอยากให้บวกกับยาง Bridgestone มีนะคะมียางใหม่มี Dunlop ใหม่ก็มีลูกค้านะคะเอาของเก่ามาหักเทิร์นเป็นส่วนลดได้ลูกค้านี่คือยางปีสองพันยี่สิบสี่เลยสามารถใส่ซิตี้ได้ใส่แจ๊สได้นะคะขนาดขอบสิบห้า แล้วอันไหนอีกลูกค้า พี่พนิดาอยู่ไกลไหมถ้าเกิดว่าอยู่ไม่ไกลก็ลองแวะมาดูมาชมที่ร้านก่อนได้นะคะชอบตัวไหนมันจะมีขอบสิบหกขอบสิบหกก็คือใส่ซิตี้ได้นะคะแต่ใส่แจ๊สไม่ได้ขอบสิบหกรุ่นใหม่เพราะว่ายางมันเป็นหนึ่งแปดห้าหกสิบ อาร์ สิบหก อะลูกค้านะคะก็ต้องเปลี่ยนสเปคยางก็ต้องมาดูหน้าร้านเนาะนะคะตอนนี้สินค้ายังไม่มีนะ รถเก๋งอะลูกค้าตอนนี้คือ น้อยเมื่อก่อนนะขายมันเลยนะคะ วีออสยาริสเนาะเมื่อก่อนขายแบบว่าดีแต่ตอนนี้คือตลาดมันแบ่งแบ่งไปรถไฟฟ้านะคะคนก็หันไปออกรถไฟฟ้าก็กึ่งหนึ่งเนาะ นะคะอ่าก็เลยล้อและยางป้ายแดงของรถเก๋งก็ไม่มีให้เลือกเยอะเหมือนสมัยก่อนนะคะเมื่อก่อนนะอู้ขายสนุกลูกค้าเพราะว่ามีล้อแบบว่าเยอะมากรถเก๋งนะคะอ่า เยอะแล้วก็ราคานี่คือแบบว่าหมื่นต้นๆนะคะหมื่นต้นๆหมื่นกลางๆเนี่ยพวกตัวท็อปๆนะคะแบบนั้นนะลูกค้ามาเนี่ยขายมันเลยก็คือมาเอาแม็กพร้อมยางยกชุดมาเอาแม็กพร้อมยางยกชุดแล้วลูกค้าสามปีสี่ปีได้ล้อรุ่นใหม่ทุกเวอร์ชั่นเลยเวลามาเปลี่ยนยางเพราะว่าแม็กพร้อมยางแบบนี้ก็คือสะดวกนะคะถอดออกยกใส่ได้เลยถ่วงมาแล้วเรียบร้อยจากศูนย์นะคะก็คือมาตรฐานเลยนะถ่วงมาแล้วเรียบร้อยก็คือใช้เวลาค่อนข้างรวดเร็วมันสะดวก แล้วก็ถ้าเกิดว่าพี่ๆมาเปลี่ยนยางใหม่สี่เส้นนะก็คือก็จะมีใส่ถ่วงนะคะใส่ถ่วงที่ร้านก็ต้องใส่ถ่วงให้ใหม่นะคะก็จะมีระยะเวลารอคอยแต่ไม่นานลูกค้าไม่นานค่ะนะคะน้องๆทีมงานก็ standby รอแล้วจะรถเก๋งหรือรถกระบะใช้เวลาไม่นานนะถ้าเป็นที่ร้านนะพี่นะนะคะ ไม่เกินยี่สิบนาทีลูกค้าเพราะว่า ไม่มีงานค่ะนะคะนี่เครื่องมือว่าง นะคะ วันนี้พี่ๆมานะถ้าว่างนะคะ แวะมาดูก่อนก็ได้ลูกค้าแวะมาดูมาสอบถามราคานี้จะเป็นฝั่งนี้จะเป็นยางรถเก๋งนะคะ อ่า สนใจ ตัวไหนเพิ่มเติมเป็นลูกค้าเก่าหรือเปล่านี่นะคะยาง Maxxis โอ๊ยลูกค้าหลบทางนี้ก่อน โอเคนะพี่ๆเดี๋ยวหนูไปช่วยเขาขายของก่อนเนาะเผื่อจะได้สักคันหนึ่งเผื่อจะได้ชุดหนึ่งนะคะ เอาไว้พี่ๆสนใจเพิ่มเติมเป็นตัวไหนสามารถส่ง capture ส่งรูปเพิ่มเติมมาหาน้องได้เลยนะคะ ร้านอยู่จังหวัดปทุมธานีนะพี่นะนะคะ location ทักแชทหาแอดได้เลยขอบพระคุณค่ะ